สวัสดีครับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นเครื่อง TOPTEN H9 นะครับใช้งานในโหมดของ Wi-Fi นะครับ วันนี้ผมมีตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวรับ Wi-Fi ของยี่ห้อ PSI นะครับ มาลองเสียบปลั๊กกับเครื่องของ IdeaSat ดูนะครับว่าเมื่อเราปลั๊กแล้วนะครับทีวีของเราเนี่ยนะครับทีวีของเราเนี่ยจะดูรายการที่เป็นพิเศษของตัวเครื่อง TOPTEN H9 เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวผมนี่นะครับครับแกะก่อน จะบอกว่ามันเป็นลูกผสมนะครับตอนนี้ยี่ห้อ PSI นะครับ เสียบกับ IdeaSat ดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าปั๊บปั๊บโอ้ขึ้นคำว่า device plug in นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกดเครื่องหมายที่ปุ่มรีโมทนะครับ ที่เขียนว่าอะไรนะแอปนะครับเขียนว่าแอปอาจจะไม่ชัดเบอร์นะครับ แต่ว่าอ่านว่าแอปฟ้าบสังเกตหน้าจอนะครับ สังเกตหน้าจอจะเขียนคำว่า Wi-Fi กดโอเคครับ ชูดกดเลื่อนข้าง หา Wi-Fi อยู่ครับ กดเลื่อนลง Setting โอ้เจอ Wi-Fi เยอะแยะมาเลย ดูตัวที่แรงที่สุดครับ ของที่ร้านครับ Simtech ครับกดรหัสครับรหัสนะครับ ของลูกค้าใช้ตัวอะไรก็ใส่เข้าไปนะครับง่ายๆนะครับเป็นเลขก็จะง่ายครับโอเค ได้แล้วกดปุ่มสีน้ำเงินนะครับเขาบอกให้กดปุ่มสีน้ำเงินเพื่อยืนยันปั๊บโอเค ได้แล้วเชื่อมต่อ AP เรียบร้อยนะครับ กดเลื่อนลง มาที่คำว่าเชื่อมต่อกดโอเคครับ นี่ connecting เรียบร้อยนะครับ โอเค ดูโน่นโน่นโน่นเดี๋ยวขออนุญาตมาดูความแรงของสัญญาณโอเค 99 นะครับ network กำลังอัปเกรดอยู่ครับโอเค อัปเกรดอยู่ อัปเกรดอยู่ฟับโอเคครับ กลับไปที่หัวข้อแอปพลิเคชันอีกรอบนะครับ exit ออกมาก่อนเนาะตรงนี้ฟับแอปพลิเคชัน จุดเด่นเลย จุดเด่นนะครับ จุดเด่นที่น่าสนใจเลยครับ นี่ YouTube ก็ดูได้ Tick Service นี่ผมเน้นตรงนี้เลย Tick Service ของดีครับ ตรงนี้นะครับ หัวข้อ Movie นะครับ กดเลยครับ ปั๊บหนังครับหนังน่าดูเลยครับ นี่ หมดหนังหมดเลย นะครับดูรายการที่ 4 นะครับตรงนี้หนังภาพยนตร์เลยนะครับ โอเคตัวนี้เรื่องอะไรนะทอภาค 2 ครับ โอเค ผมขออนุญาตเปิดเสียงดูนะ ชัดมากครับ High Def ครับ อุ้ยหนังจบต่อไปครับ G Movie HD 2 ครับ โอ้นี่เรื่องอะไรครับ Ready Player One โอ้โห คอหนังครับคอหนัง G Movie Plus โอ้ วันที่ 5 คืน 2016 โอ้หนังทั้งหมดเลยครับ ซีรีส์ก็มีนะครับ G Series สำหรับแฟนเกาหลีนะครับ ไอ้นี้นะครับจะอยู่ในหัวข้อ แอป นะครับในหัวข้อของแอปเมื่อเราเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับตรงนี้นะครับจริงๆมีลูกเล่นอีกเยอะนะครับเป็นเรื่องของ Live TV เรื่องของ YouTube แต่วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับให้รู้ว่า นะครับให้รู้ว่าเครื่อง IdeaSat รุ่นนี้นะครับ IdeaSat รุ่น TOPTEN H9 ตัวนี้นะครับ ปลั๊กกับตัวรับ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ สามารถดู YouTube ได้ สามารถดูช่องพิเศษของทาง IdeaSat ซึ่ง พิเศษมาให้ลูกค้านะครับผ่านตัวกล่อง TOPTEN H9 นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นตัวเลือกนะครับน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับ ฝากไว้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ